บางคนบอกว่า โอ้โห จี แปดสิบ ขายราคานี้เลยเหรอ มันแพงไปหรือเปล่า มันจะแพงได้ยังไงล่ะ ในเมื่อ ว้าวนี่เป็นไงเดี๋ยวนี้เปิดรายการกันแบบว่าพิเศษมากๆนะครับผู้ชมวันนี้อยู่กับการรีวิวนะคะ Samsung Galaxy A สามสิบสอง นะคะรุ่น สี่จี รุ่นนี้เนี่ยนดุจบอกก่อนเลยว่านดุจเนี่ยไปเจอใน ห้างสรรพสินค้ามาด้วยนะคะแล้วสีม่วงนี่คือแบบว่าจับใจมากบอกเลยว่ามันจับใจมากจริงๆแล้วก็การใช้งานของตัวนี้นะโอ้โหคือจะบอกว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือหน้าตาของมันเลยนี่แหละใครที่ซื้อรุ่นนี้ไปนะรับรองเลยว่าแบบคุณจะจับถือมันแบบทั้งวันอ่ะมันสนุกมากนะคะแล้วก็จะกลิ้งจะนอนจะอะไรเนี่ยโอ้โหมันดีมากแล้วก็ที่สำคัญมันสวยมากเหมาะกับคนหวานๆแบบนดุจมากๆเลยฮะใครบอกฉันนี่เราบอกเองฮ่าฮ่านะคะมีสีม่วงสีฟ้าสีขาวแล้วก็สีดำนั่นเองนะคะจะเป็นยังไงนั้นก็ต้องไปดูรีวิวกันกันถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วดีๆแค่หน่อย intro มา และนี่คือหน้าตาของมือถือที่นดุจได้พูดไปเมื่อกี้ว่าเป็นมือถือว่าที่มือถือที่ขายดีที่สุดในไตรมาสนี้อ่ะไตรมาสที่สองสิของทางด้าน SAMSUNG อย่างแน่นอนทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนี่นดุจอวยไส้แตกแหกไส้ฉีกมากนะคะแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยแม้ว่านดุจจะอวยขนาดไหนก็ตามแต่แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยมันไม่ได้สิบเต็มสิบนะแต่รุ่นนี้คือความน่าสนใจของมันเนี่ยมันมีเยอะมากๆมาดูกันดีกว่านะคะว่านดุจไปติดใจอะไรเขาอย่างแรกนะคะก็คือตัวของดีไซน์ก่อนนะดีไซน์ตัวนี้นะคุณผู้ชมโอ้โหดูดีมีชาติตระกูลมากๆและนดุจเนี่ยไปเห็นตัวจริงที่ศูนย์ SAMSUNG มาแล้วด้วยสีม่วงโอ้โหสีแบบ คุณพระคุณเจ้าเอาเป็นว่าสวยมากนะคะเรียกได้ว่าตอนนี้นดุจบอกเลยนะว่าความสวยของตัวนี้เทียบกับตัว เอ ห้าสิบเอ็ด เอ ห้าสิบเอ็ด สีชมพูที่นดุจเคยกรีดกราดไส้แตกเนี่ยโอ้โหมันแบบว่ากินกันไม่ลงอันนั้นเนี่ยมันมีการไล่สีใช่ไหม เอ ห้าสิบเอ็ด สีชมพูแต่อันนี้เนี่ยมันเป็นสีเดียวคุณผู้ชมแล้วมันเป็น minimal style มากมันทำให้ดูดีมากๆเลยนะคะในสีสันตรงนี้แล้วก็ไอ้เจ้าสีม่วงที่ดูไปดูมาเนี่ยโอ้โหมันสวยจริงๆนะคะแต่นดุจก็ยังชอบสีฟ้ามากกว่านะแค่แต่ว่าจะบอกว่าสีม่วงมันสวยอย่างที่คิดเอาไว้เลยว่าแล้วมันจะต้องสวยนะคะส่วนสีดำกับสีขาวมันก็จะแบบประมาณนั้นนะคะตัวเครื่องเนี่ยความน่าสนใจก็คือว่าเขาออกแบบมาได้อย่างดีมากๆที่นดุจอยากจะชื่นชมมากๆเลยคือรุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยจับถือเขาในรูปแบบที่เอามาใช้งานประจำวันจริงๆอันนี้นดุจทดสอบแม้กระทั่งแบบนั่งเล่นยืนเล่นเดินเล่นนอนเล่นอันนี้ไม่โจ๊กนะจ๊ะอันนี้จริงนอนเล่นเนี่ยนะคะการจับถือเล่นแบบแนวแบบเขาเรียกว่าแนวนอนนะคะแนวเฉียงแนวตั้งเดินไปเดินมาอะไรก็ตามแต่เนี่ยโอ้โหมันแบบ คุณมันทำให้ความรู้สึกในการใช้งานดีมากรุ่นนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะให้คะแนนแบบเยอะเป็นพิเศษก็คือเรื่องของการออกแบบรุ่นนี้ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อเนี่ยแนะนำว่าให้ไปจับที่ศูนย์ก่อนจะได้คิดว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่านะไอ้ที่นดุจพูดเนี่ยนะไปลองดูว่าสิ่งที่พูดนั้นจริงไหมการจับถือที่แบบว่าโอ้เข้ามือมากๆจะหยิบขึ้นมาถ่ายรูปหยิบขึ้นมาเล่นเกมจะนอนเล่นเกมปัดไปปัดมาระหว่างก่อนนอนเนี่ยคือนดุจติดเครื่องนี้มากในช่วงเนี้ยแล้วก็บอกว่าเฮ้ยการออกแบบของรุ่นนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องเอามาพูดกันในวันนี้จริงๆเพราะมันดีมากส่วนเรื่องสวยไม่สวยเนี่ยอันนี้แล้วแต่แต่ถ้าเรื่องจับถือง่ายเข้ามือเนี่ยอันนี้ดูให้แบบเต็มที่เลยรุ่นนี้โอเคไหม ต่อมานะจ๊ะวัยรุ่นรุ่นนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นหน้าจอแบบติ่งหยดน้ำเนี่ยอันนี้ก็ต้องแล้วแต่คุณผู้ชมแล้วว่าจะชอบหรือไม่ชอบส่วนนดุจก็เฉยๆนะการแจ้งเตือนนะคะทำได้อย่างรวดเร็วอันนี้เนี่ยวันนี้ก็จะมีคลิปของคุณเมย์ออกไปด้วยเนาะใครยังไม่ดูไปดูซะนะจ๊ะ StepGeekTV Online ของเราแล้วก็การแจ้งเตือนอีเมล YouTube ต่างๆเนี่ยก็ทำได้อย่างดีนะคะด้านบนเนี่ยโอ้โหมีหลายอย่างให้เราเล่นเลยมันจะเป็นตัวของ Links to Windows นะจ๊ะ Smart View อันนี้เนี่ยเอาไว้ต่อขึ้นจอทีวีได้เนาะแล้วก็ยังมี Nearby Share อ่ามีโหมดมืดนะคะ Dark Mode แล้วก็มี Eye Comfort Shield ที่เขาเนี่ยโปรโมทเลยก็คือตัวตัดแสงสีฟ้านั่นเองนะคะตัว Dark Mode เนี่ยน่าใช้มากขึ้นพอสมควรเลยทีเดียวนะคะแล้วก็นดุจเนี่ยรอบนี้พยายามจะใช้ตัวของ Full Gesture หรือว่าตัวที่มันไม่มีปุ่มสามปุ่มด้านล่างนะคะในการใช้งานเนี่ยก็อาจจะไม่รู้เลยนดุจเป็นชาว Android ที่ต้องใช้ไอ้สามปุ่มข้างล่างตลอดก็เลยรู้สึกว่าไอ้การปัดไปปัดมาแบบนี้สำหรับนดุจเนี่ยไม่ค่อยแบบ สันทัดมากสักเท่าไหร่นะคะแต่ก็พยายามอยู่พยายามอยู่แต่ชอบสามปุ่มมากกว่ากันอ่ะใครชอบสามปุ่มมากกว่าคอมเมนต์บอกนดุจหน่อยใครชอบแบบ full gesture แบบนี้มากกว่าอ่ะก็บอกหน่อยก็แล้วกันนะคะเริ่มต้นน่ะมาดูสเปคก่อนนะขวามือเดี๋ยวใส่ให้เลยมีคนแนะนำนดุจมาจัดไปเหมือนเดิมสำหรับรุ่นนี้นะคะ ซี พี ยู เนี่ยเลือกใช้ตัวของ MediaTek Helio จี แปดสิบ อันนี้ความเร็วก็กลางๆนะจ๊ะแล้วก็ตัวจอเนี่ยเป็นแบบ Super AMOLED หกจุดสี่ นิ้วความละเอียดเนี่ย Full เอช ดี Plus และได้ refresh rate สูงถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ อันนี้คือ Samsung เหมือนกินยาแปลกมาเพราะว่าปกติเนี่ยนะ Samsung จะมาให้จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็เป็น Super AMOLED ด้วยในราคาต่ำกว่าหมื่นหนึ่งอันนี้เหมือนกินยาแปลกจริงๆก็เป็นผลประโยชน์ของเราไปนะคะ ROM ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แรม แปด และรุ่นนี้เนี่ยน่ารักยันถาดซิมเดี๋ยวตัดภาพเก่ามาให้รุ่นนี้นะคะถาดซิมเนี่ยเป็นแบบ Triple Slot ก็คือใส่ได้สองซิมแล้วก็หนึ่ง Memory Card แล้วเพิ่มได้สูงสุดเนี่ยถึงหนึ่งเทราไบต์โอ้โหมันเยอะมากจริงนะคะไฮไลท์ต่อมาเนี่ยก็คือในตัวของกล้องนะคะกล้องหลังของเขานะคะจะมีทั้งหมดสี่ตัวก็คือตัวเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านตัวนี้เนี่ยเป็น ISOCELL จี ดับเบิลยู สาม ที่เราได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วว่ามันคือเซ็นเซอร์ที่พัฒนาต่อมาจาก เอส ยี่สิบ Plus ที่เป็น flagship เออของปีที่แล้วแต่นี่ใช้รุ่นพัฒนาต่อมาอีกโอ้โหอะไรมันจะขนาดนี้ Ultra Wide นะคะแปดล้าน macro macro น่าจะเป็นตัวนี้นะคะห้าล้านน่าจะตัวนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจสักตัวหนึ่งนะคะแล้วก็ depth ห้าล้านพิกเซลแล้วก็มีไฟแฟลชให้เราเนี่ยหนึ่งดวงเอาจริงนะดูก็ไม่ไม่ได้สนใจว่าอันไหนคืออะไรนะไม่ได้ดูสักเท่าไหร่ตัวเครื่องเนี่ยด้านข้างๆเนี่ยก็ใช้ขอบเป็นสีเดียวกับตัวเครื่องด้วยซึ่งมันน่ารักมากๆจริงๆอันนี้อยากให้ผู้ชมไปดูกันมันน่ารักมากๆนะคะตัวเครื่องบางเบาแล้วก็น่าใช้จริงๆต่อด้วยแบตเตอรี่เลยละกันขวามือยังขึ้นอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะ ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับเนี่ยชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบห้า วัตต์แล้วก็มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด นั่นเองนะคะและรุ่นนี้เนี่ยก็ใช้ One ยู ไอ เวอร์ชันใหม่ด้วยนั่นก็คือเวอร์ชันสาม นั่นเองนะคะมาดูกันนี่เลยคุณผู้ชมเป็น One ยู ไอ เวอร์ชันสามจุดหนึ่ง แล้วก็ Android เนี่ยก็เป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด แล้วถือว่ารอบนี้เนี่ย Samsung ถือว่ากินยาแปลกมาพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าให้สเปคอะไรต่างๆนานามาเนี่ยน่าสนใจมากเรามาดูการใช้งานแต่ละอย่างว่าเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะเริ่มต้นจากการใช้งานที่เป็นความเร็วก่อนตัวของ MediaTek Helio จี แปดสิบ ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีความเร็วที่แบบว่าเร็วสูงสุดขนาดนั้นนะคะแต่ว่าการเล่นเกมโดยทั่วไปเนี่ยก็ยังถือว่าเล่นได้แบบไม่น่าเกลียดก็แล้วกันนดุจเนี่ยเล่น Call of Duty ทุกวันนะคะในเครื่องนี้แล้วก็ Cookie Run เนี่ยก็ลองเล่นดูแล้วก็ Princess Connect เนี่ยสามเกมนี้นดุติดมากๆนะคะก็สามารถเล่นได้ไหลลื่นมาก Call of Duty นี่คือหายห่วงใช้คำนี้ดีกว่าหายห่วงเดี๋ยวเรามาดูให้ดูนิดนึงแล้วกันว่ามันไหลลื่นขนาดไหนสำหรับเกมอย่าง Call of Duty นะคะบางคนบอกว่าพี่เกมนี้มันไม่ค่อยโหดอ่ะผมอยากเล่น Genshin Impact อย่างเงี้ยอ่ะเราได้แจ้งไปแล้วนะว่าตัวนี้เนี่ยมันกลางๆดังนั้นพูดถึง Genshin เนี่ยเอาพูดกันตรงๆแบบว่า เหมือนพี่น้องคุยกันนะวัยรุ่นมันไม่ได้เหมาะกับการเล่นเกมสูงขนาดนั้นเพราะมันไม่ใช่แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็น lifestyle phone ที่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะเล่นเกมไปเนี่ยหรืออะไรไปเนี่ยมันเล่นได้เป็นอย่างดีนะก็คือเอาว่ามันไม่ใช่เกมเมอร์แล้วกันถ้าคุณอยากจะได้ gaming phone จริงๆมีโทรศัพท์ gaming phone อยู่บนโลกเราสามารถที่จะแบบไปซื้อโทรศัพท์ gaming phone เพื่อเล่น gaming phone ได้เยอะแยะ Samsung ยังคงเป็น lifestyle phone ที่เน้นในการใช้งานที่องค์ประกอบโดยรวมนั้นค่อนข้างครบเครื่องนะแบบนี้ดีกว่าคือจอเนี่ยกินขาดก็คือถ้าเป็น Samsung นี่เรื่องจอนี่ต้องให้เขาจริงๆนะคะรุ่นนี้จอสวยมาก นะนี่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเล่นคุณผู้ชมดูขออนุญาตทะแยงเล็กน้อยได้ไหมเอ่ยอ่ะอย่างนี้ก็ได้อ่ะ อย่าโกรธกันเลยยกโทษให้ฉันนะทำผิดไป เราจะยิงให้เด็กเขาดูกันคุณผู้ชมเล่นทุกวันแล้วการจับถือเนี่ยมันคล่องมือมากหมายถึงว่าเวลาแบบเราเล่นอย่างเงี้ยน้ำหนักของเขาก็เบานะคะเครื่องก็บางบางอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอ่ะนะ เออ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เอ้ยซูมให้เด็กเขาดูหน่อย เนี่ยเดี๋ยวเขาชอบ โอ๊ยโอ๊ยเออ ตาย เฮ้ยเกินไปแล้วนะแต่เอาจริงนะดูดูบนจอดูมองไม่ค่อยเห็นว่ะ <laughs> อ้างแล้วพี่เออเออเป็นงั้นจริง มันไม่เห็นจริง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเย็นไว้ก่อนวัยรุ่น วิ่งตามเพื่อนก่อนมองไม่เห็นวิ่งตามเพื่อนไว้ก่อน เฮ้ยเห็นละ เอ้ย เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เห็นไหมคุณผู้ชมอันนี้จะบอกว่าการจับถือเล่นเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่ดีมากๆในการเล่นนะบอกเลย เฮ้ยเสียงคนมาข้างหลัง เฮ้ยตกใจ โดนมีดฟันไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมนะดูต้องมองจอแล้วมันเกินไปแล้วขออนุญาตนะคุณผู้ชมแบบนี้ได้ไหมเออมันจะเกินไปแล้วมันทำให้ฉันเนี่ยกลายเป็นไก่ประจำเกมนี้ไปแล้วโมโหมากอันนี้แรงสูงมากแล้วนะคะคุณผู้ชมบอกเลยว่าไม่ได้นี่เอ้ยเอาซะก่อนนี่ คนคนดูไม่ต้องดูแล้วนะดุดดูก่อนนะมองไม่เห็นว่า ตายเอาตายเอาไอ้เมื่อกี้ที่ฟันดาบฟันมีดฉันอยู่ไหนนี่ไอ้นี่ใช่ไหมไอ้เออ ไม่ได้แล้วคุณผู้ชมเขาไม่รู้จักนดุด shotgun ซะแล้ว เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนดุดนดุด shotgun ก่อน shotgun นะเอานี่ก่อนเลยเอาปลาผิด เอ้ยโอ้โหมันอยู่นั่นเอ้ย นี่อยู่ไหนอยู่ไหน เออตายละ คุณผู้ชมเรามองไม่เห็นอะไรเลยสักอย่างเดียวอ่ะเราจะไม่เล่นแล้วนะเราเล่นตาตัวสุดท้ายแล้ว มันไกลอ่ะ ไม่ไหวแล้วอ่ะเอ้ยยังอยู่ข้างบนนั่นไง เห็นนะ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 อยู่บนนั้นนะเห็นนะ ไหนๆก็ไม่เห็นละเราก็นี่เลยคุณผู้ชม เอ้ย เน้นสะใจเน้นสะใจ นี่เห็นละเห็นละ โอ้ยมองไม่เห็นแล้วอ่ะ ไม่เล่นแล้วคุณผู้ชมมันมองไม่เห็น พอพอหัวร้อนหัวร้อน <laughs> อันนี้หัวร้อนเล่นๆนะคุณผู้ชมไม่ได้หัวร้อนจริงนะแต่เรื่องมองไม่เห็นในเรื่องจริงนะคะใครที่อัดรีวิวแล้วมาทำตัวแบบนดุจเนี่ย ไม่มีทางเห็นนะคะไม่มีทางเห็นอยู่แล้ว เอาล่ะคุณผู้ชมรุ่นนี้นะเราก็อัปเดตเสร็จเรียบร้อยเพราะว่าเราเป็น Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ โอ้โหแป๊บเดียวก็เสร็จนะฮะเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแห่งชาตินะฮะก็อัปเดตมาล่าสุดนี้ก็จะมีน้องลาเต้เข้ามาแล้วการที่นดุจพูดได้แบบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่านดุจเล่นจริงๆบางคนบอกว่าเอ๊ะมารีวิวเกมพี่เขาเล่นจริงหรือเปล่าเฮ้ยเล่นจริงนี่นะเล่นจริงๆแน่นอน รู้ลึกรู้จริงแต่ว่าก็รู้เฉพาะเกมที่เล่นนั่นแหละค่ะใครจะไปเล่นทุกเกมบนโลกมันบอกมีเด้อ มาแล้วคุณผู้ชมนะอันนี้คือการเล่นเนี่ยถ้าเป็น Cookie Run เนี่ยบอกก่อนว่ามันเป็นเกมที่โหดมากจะบอกว่าแม้กระทั่ง Snapdragon แปดหกห้าเนี่ยก็ถ้าเป็นจังหวะที่เหมือนกับว่าเออเขาเรียกว่าจังหวะสู้กันเนี่ยก็เอาตัวไม่รอดเหมือนกันดังนั้นไอ้นี่นดุจเนี่ยเข้ามาให้คุณผู้ชมดูก่อนเลยว่าด้วยตัวเครื่องของเขาด้วย จี พี ยู ของเขาเนี่ยมันมันไม่สามารถที่จะรันในตัวของกราฟิกให้ลื่นไหลได้สำหรับเกมนี้นะคะดังนั้นอย่าง Call of Duty เนี่ยมันโอเคมันเล่นได้แต่ว่าเกมนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันมีรายละเอียดของ unit เยอะมากๆเห็นไหมเลยทำให้หลายๆ ครั้งเนี่ยมันค่อนข้างจะกระตุกได้ในการเล่นเกมดังนั้นนดุจก็บอกกันเลยว่าถ้าจะซื้อคุกกี้เล่น Cookie Run เนี่ยก็ไม่แนะนำมากนะคะจังหวะต่อสู้เองเนี่ยพอไหวแต่ถ้าจังหวะแบบเก็บนู่นเก็บนี่เนี่ยมันจะไม่ค่อยลื่นสักเท่าไหร่อันนี้ก็พูดกันตามตรงนะคะอย่างเกมอย่าง Princess Connect นี่นดุจก็เล่นทุกวันเหมือนกันก็อันนี้ดีนะคะหนึ่งในสิ่งที่รู้สึกดีมากๆกับการใช้เครื่องนี้คือแบตเตอรี่คุณผู้ชมถ้าดูเล่นเกมเนี่ยนะคะค่อนข้างจะแบตทนเลยอันนี้เล่นแต่เมื่อคืนแล้วเนี่ยนะคะไม่ได้ทั้งคืนนะคือเล่นตั้งแต่แบบก่อนนอนแล้วก็เล่นเล่นไปอะไรแบบนี้เนี่ย คือมันแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างทนทานแล้วก็ดีมากนะคะในการใช้งานต่างๆ เห็นไหมอันนี้ถ้าเป็นกราฟิกแบบประมาณนี้เนี่ยเกมในแนวนี้เนี่ยลื่นไหลเกมเก็บเลเวลเกมอะไรประมาณนี้เนี่ยคือเล่นได้สบายๆอยู่แล้วนะจ๊ะอ่ะอันนี้นดุก็เปลี่ยนตัวได้อ่ะนี่นะมีเปโกรีนนะคุณผู้ชมมีจิกะใช่ไหมคนนี้ชื่อจีต้าแล้วก็มีชิโอริอ่ะใครเล่นเกมก็คงจะรู้อยู่แล้วอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะลองเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูนิดนึงแล้วกันว่าการรันเกมมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพียงแต่ถามว่าถ้าเป็นเกมเมอร์ไหมก็ไม่ใช่ก็ใช้คำนี้ดีกว่าว่าไม่ใช่อืมแต่มันเล่นได้เล่นได้ในระดับที่นดุจว่าโอเคอ่ะคนทั่วไปโอเคแต่ถ้าเป็นเกมเมอร์จ๋าขนาดนั้นคุณไปเกมเมอร์ดีกว่านะจ๊ะ เห็นไหมว่าลื่นไหลมากๆนะครับเดี๋ยวจะมีฉากที่มีเอฟเฟกต์เข้ามาเราก็จะเห็นว่ามันแสดงผลได้อย่างดีเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมรอ พลังข้างล่างดูเต็มแป๊บหนึ่งนี่มาแล้วตึ๊บอ่าเห็นไหม สบาย แคลจังแคลจังยิงไปหนึ่งตัว นี่ดูไปติ่งเรื่องนี้นะเราซื้อหนังสือสมุดภาพแกลลี่มาเพียบเลย <laughs> ติ่งติ่งเอาจริงนะดูไม่เคยคิดเลยนะว่าชีวิตเนี้ยจะมันแบบว่าชอบตัวละครอะไรแบบเนี้ยเออก็เพิ่งเข้าใจนะว่าเออเวลาเราหลงรักตัวการ์ตูนจริงๆมันก็เออก็รักจริงๆเนาะอะไรเงี้ย อ่ะไหลลื่นดีนะจ๊ะเห็นไหมโอเคไหมอ่ะนี่คือรีวิวการเล่นเกมแล้วก็ ซี พี ยู ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดของคนแล้วว่าจะประมาณไหนก็คือเล่นเกมได้ไม่ต้องห่วงนะคะแต่ว่าแบตเตอรี่ดีมากดีมากเลยคือถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ทนใช้ได้เลยนะคะสำหรับเครื่องนี้นดุจใช้หนึ่งวันเนี่ยไม่เคยหมดเลยนะคะไม่เคยหมดเลยจริงๆวันนี้เราไปกันลึกๆนะคะดูคลิปเดียวจบไม่ต้องไปดูแบบอันอื่นอีกให้เสียเวลานะเรานี่ใส่กันเต็มที่ที่สุดเท่าที่ทำได้ละ นี่ นี่คือจุนนะเป็นตัวแท้งที่ดีมาก แคลจังยิงสักทีนึงซิ อ่ะฮะ อ่ะโอเคเนี่ยก็เล่นให้คุณผู้ชมดูคร่าวๆเฉยๆนะคะว่ามันไม่ได้แบบว่าโอ้โห จี แปดสิบ จะไปเล่นอะไรได้เอ้ยมันเล่นได้แต่มันเล่นได้แค่ไหนมากกว่าอันนี้คือสิ่งที่เราต้องรับรู้ไว้โอเคนี่ก็จบสำหรับเกมนี้ไปนะคุณผู้ชม Princess Connect เอ่อเรื่องการควบคุมความร้อนเองก็ทำได้ดีเหมือนกันนะคะก็คือเครื่องเนี่ยจะไม่ร้อนมากแต่ถ้าจะบอกไม่ร้อนเลยก็คงจะประหลาดเนาะเราใช้งานกันคราวนี้มาดูคุณภาพของการดูหนังฟังเพลงบ้างเนื่องจากว่าอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่าตัวจอของเขาเนี่ยเป็น Super AMOLED ที่สีสันสวยงามและตัวเครื่องเนี่ยถือจับได้ง่ายดังนั้นเวลาที่คุณนอนดู Netflix ที่บ้านบนเตียงนอนรับประกันเลยว่าคุณจะไม่เมื่อยมือเลยเพราะเครื่องของเขาเนี่ยไม่ทำให้เราต้องห่างมือเยอะมากนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะแบบถือได้แบบยาวนานแล้วก็ต่อเนื่องมากกว่าค่อนข้างมากเลยทีเดียวสีสันจอไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะคะ Super AMOLED แบบ Samsung เนี่ยทำได้ดีมากมาแล้วคุณผู้ชมอ่ะเราดู Spider-Man Homecoming กันนะจ๊ะ ตัวสีเห็นไหมคุณผู้ชมสีสันเนี่ยดีมากนะคะแล้วก็ตัวขอบจอเองเนี่ยด้วยความที่เขากินเต็มไปหมดนะครับมันก็เลยทำแบบ ค่อนข้างบางอ่ะ เออสวยงามไหมบางคนบอกว่าคางมันใหญ่เขาเรียกคางกันเนาะนะดูไปอ่านคอมเมนต์มา <laughs> ก็แปลกดีเรียกว่าคางแต่ว่า มันมันโอเคนะคะในในส่วนของการใช้งานเนี่ยนดุจว่าเพียงพอและต่อการตอบสนองทุกอย่างในการใช้งานทั้งเรื่องของการดูหนังนะคะหรือว่าเรื่องของการปัดไปปัดมาจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ให้ความรู้สึกที่แตกต่างจาก refresh rate หกสิบ เฮิร์ตซ์ ปกติแน่นอนนะคะมือถือทั่วไปเนี่ยจะมีการกระพริบอยู่ที่ refresh rate หกสิบ เฮิร์ตซ์ ทุกอันนะคะแต่ว่ารุ่นนี้ Samsung ใส่ เก้าสิบ มาแต่ว่าคุณผู้ชมก็คงจะไม่เห็นหรอกเพราะว่ากล้องนดุจมันอ่านได้แค่ หกสิบ พี ดังนั้นมันก็จะเห็นแค่แบบเหมือนเป็น หกสิบ แต่จริงๆแล้วมันเป็น เก้าสิบ เนาะโอเคเราไปต่อกันเรื่องอื่นๆเลยนะคะรุ่นนี้เนี่ยก็อย่างที่เราลุ้นกันไปคราวที่แล้วเนาะเซนเซอร์รุ่นนี้ครบหมดนะคะใช้นำทางได้เป็นอย่างดีแล้วก็มี gyroscope รุ่นนี้ความน่า ผิดหวังหน่อยนะนิดนึงนะไปจุดพิจารณาเลยก็คือในตัวของโหมดวิดีโอของเขาเนี่ยวิดีโอเนี่ยมันน่าผิดหวังตรงที่ว่ามันไม่สามารถอัดหกสิบเฟรมได้เลยตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆสำหรับกล้องหน้าเนี่ยตัววิดีโอเองก็ได้ระดับ Full เอช ดี เหมือนกันแต่ว่าจะได้เพียงแค่ สามสิบ เท่านั้นนะแล้วก็กล้องหน้านะคะก็จะมีโหมดกลางคืนให้กับเราด้วย Hi Hi โอเคดังนั้นเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะแล้วก็ตัวงานวิดีโอนี่วิดีโอของเรานะคะสมมุติว่าเวลาเราถ่ายวิดีโอไปอย่างเช่นเราถ่ายกล้องหลังไปอ่ะตอนนี้นะดูกดถ่ายกล้องหลังแล้วเราอยากสลับไปเป็นกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้ก็จะทำไม่ได้นั่นเองแต่ไม่ใช่เชิงผิดหวังนะคะแต่ว่าอันนี้เหมือนเขาก็จะกันๆไว้ให้รุ่นท็อปมากกว่านั่นเองส่วนโหมด professional เนี่ยหรือว่าโหมดมืออาชีพเนี่ยก็ปรับได้เล็กน้อยเท่านั้นนะคะเน้นใช้งานง่ายซะมากกว่าคราวนี้เรามาดูตัวอย่างภาพถ่ายที่เราไปถ่ายมาเนี่ยความชื่นชอบก็มีอยู่หลากหลายอย่างเหมือนกันนะคะว่าตัวนี้มันทำอะไรได้หลายอย่างมากๆเรามาดูกันดีกว่าว่าความน่าสนใจคืออะไรบ้างนะคะเริ่มต้นจากตัวกล้องก่อนละกันอันนี้เป็นกล้องหน้านะคะกล้องหน้าเนี่ยความน่าสนใจก็คือว่า skin tone ของรุ่นนี้ดีมากให้ความชมพูหวานแหววน่ารักทีเดียวนะคะแล้วก็โหมด เอช ดี อาร์ ที่ถ่ายออกไปจนเห็นด้านหลังแบบนี้ก็ดีมากนะคะความคมชัดก็ดีมากเลยเป็นรุ่นที่กล้องหน้าของ SAMSUNG ที่ดีมากดีมากจริงๆนะคะคือให้สีผิวที่ดีเลยแหละคือกล้องหน้าเขาเนี่ยเป็นยี่สิบล้านแต่ดูแค่ยี่สิบล้านไม่ได้เพราะจริงๆแล้วนะดุดว่าสามสิบสองล้านมันอาจจะคมกว่าแต่มันก็อาจจะแบบอาจจะแบบคมกว่าจริงแต่ไม่ได้แปลว่าจะถ่ายออกมาได้ skin ผิวที่สวยเท่านี้นะคะอันนี้ก็คือถ่ายออกมาเนี่ยได้ skin ผิวที่สวยเลยนะคะคราวนี้มาดูงานวิดีโอบ้างเนี่ยขึ้นให้เลยละกันนะคะวิดีโอเนี่ยรุ่นนี้เขาจะไม่มีกันสั่นที่เป็นตัวของ Super Steady มาให้นะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้สั่นจนน่าเกลียดนะคะนี่คือวิดีโอที่เราขึ้นให้เนาะต่อมาเป็นการถ่ายกล้องหน้าตอนรถวิ่ง นะคุณผู้ชมก็เห็นอยู่ว่ารถวิ่งอยู่ นะคะสวยงามจริงๆแล้วก็ skin ผิวสวยมากคือมันให้ความรู้สึกที่แบบโอ้ทำไมผิวมันสวยจังเลยเนี่ยนดุจพยายามซูมเข้าไปใกล้ๆคุณผู้ชมได้ดูว่าเออเขาทำสีผิวออกมาได้สวยมากจริงๆนะคะนะใครที่อยากจะทำ vlog เนี่ยแหมมันก็โอเคเลยนะดังนั้นเรื่องงานวิดีโอนะคะแม้ว่าจะไม่มีในตัวของ Super Steady มาให้เนี่ยแต่นดุจว่าเหมือนว่า SAMSUNG เขาใส่ อี ไอ เอส กันสั่นมาให้เล็กๆน้อยๆอยู่แล้วนะคะในตัวของวิดีโอคราวนี้มาดูเนี่ยนดุจถ่ายตัว อาหารเข้าไปเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหมันมันจะน่ากินปานนี้อ่ะขึ้นรูปเลยละกัน เป็นไงคุณผู้ชมน่ากินไหม คือสีสันก็ดีมากด้วยนะคะแล้วก็โอ้ยหิวข้าวขึ้นมาทันทีนะน่ากินมากๆนะดุดเนี่ยซูมเข้าไปคุณผู้ชมได้ดูเลยว่าสีสันของการถ่ายอาหารเนี่ยรุ่นนี้ทำออกมาได้สวยงามมากๆนะคะในงานวิดีโอต่างๆนะใครอยากทำ vlog ทำอะไรเนี่ยนดุดว่าน่าสนใจนะคะน่าสนใจไม่น้อยเลยต่อมาเป็นภาพนิ่งของอาหารนะคะทั้งแบบปกติแล้วก็มีโหมดอาหารโหมดอาหารมันจะชัดแค่จุดเดียวนะคะเพราะว่าเราเปิดโหมดเบลอเอาไว้แต่จะปิดก็ได้นะอันนี้แค่ให้ดูมันเป็น art art เฉยๆเออถ่ายอาหารออกมาสวยนะแล้วเมื่อรวมกับการถ่ายรูปในรอบที่แล้วที่เราถ่ายไว้เนี่ยทั้งตึกตะตึกรามบ้านช่องนะคะกีต้งกีตาร์หรือว่าการถ่ายสไปเดอร์แมนย้อนแสงเองก็ตามแต่เนี่ยล้วนแต่ทำให้เรารู้สึกประทับใจในกล้องตัวนี้แทบทั้งสิ้นสรุปเลยก็คือกล้องเนี่ยดีแน่นอนนะคะเพียงแต่ว่าไอ้จุดที่เรารู้สึกเสียดายเนี่ยมันก็มีเหมือนกัน น่าจะใส่มาให้นะคะสำหรับ Super Steady เนี่ยมันมันน่าจะใส่มาให้ ก็เลยรู้สึกว่าโอเค เรารู้สึกเสียดายตรงนี้จริงๆนะคะ แต่ว่าถึงจะไม่มี Super Steady เนี่ยไอการการสั่นที่ใช้อยู่ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะคะ จี แปดสิบ เนี่ยไม่ได้แย่เลยนะคะ คือการใช้งานเนี่ยคุณจะไปเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กหรืออะไรแบบนี้เนี่ยนดุบอกได้เลยว่านี่น้องแป้งปะเนี่ย <laughs> ผลน้องแป้งเดี๋ยวนี้มาเล่น TikTok แล้วนะคะ ก็คือมันรวดเร็วมากๆนะคะ รวดเร็วแบบทำให้เรารู้สึกว่าแบบเออการใช้งานต่างๆเนี่ยมัน ไม่ได้แย่เลย นี่น้องคนนี้กำลังดังเลยนะกำลังดังเลยเนี่ยเป็นพลุแตกเลยนะคะเนี่ยมันไม่ได้แย่เลยนะคะ ไม่ได้แย่เลย touch screen ดีมาก แล้วก็การตอบสนองเครื่องอะไรก็ดีมากๆเลยเช่นกัน ดังนั้นนั่นก็คือจุดที่เราบอกคุณผู้ชมไปทั้งหมดนะคะ คราวนี้อ่ะมาสรุปกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็เปิดราคามาแล้วที่ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงนะ บางคนบอกว่า โอ้โห จี แปดสิบ ขายราคานี้เลยเหรอ มันแพงไปหรือเปล่า มันจะแพงได้ยังไงล่ะ ในเมื่อกล้องนะคะกล้องของเขาเนี่ยมันเป็นกล้องเซ็นเซอร์ระดับเรือธงนะ เออ มันดีเนาะ แล้วก็จอภาพเนี่ยนะคะ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ของ SAMSUNG เนี่ยให้ความรู้สึกที่แตกต่างแน่นอนนะคะ ทั้งสีสันความรู้สึกการ touch screen อันนี้แตกต่างแน่นอน เรื่องชื่อชั้นของแบรนด์เนี่ยเราไม่ต้องพูดอยู่แล้ว ชื่อชั้นแบรนด์ของ SAMSUNG มันก็คือ SAMSUNG นะคะ ก็คืออันดับต้นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยสวยมากจริงๆน่าดูว่าหลายๆคนที่เห็นดีไซน์ของเครื่องนี้เนี่ยจะต้องไปโดนสีฟ้ากับสีม่วงแน่ๆ แต่ว่าสีดำกับสีขาวนี่ถือเป็น basic ที่ก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่า แหมสีพวกนี้มันโดนใจน่าดูจริงๆ ฟังก์ชันต่างๆที่จะให้ใช้งานในตัวเราเองเนี่ยก็ครบทุกรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายรูปที่ดีนะคะวิดีโอที่ดี แม้ว่าบางฟังก์ชันจะหายไป แต่โดยรวมก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและให้ skin tone ที่สวยมากเนาะตัวจอไม่ต้องพูดถึงแล้ว เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ touch screen ระดับนี้นะคะ แล้วก็สีสันระดับ Super AMOLED ของ SAMSUNG เอง Memory Card เนี่ยเพิ่มได้หนึ่งเทราไบต์นะคะ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ค่อนข้างอึดมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้ชาร์จเร็วเพียงแค่ สิบห้า วัตต์ อันนี้ก็อาจจะเสียดายนิดนึงว่าปีนี้แล้วเนี่ยจริงๆ SAMSUNG น่าจะเริ่มพัฒนาชาร์จไวให้มันเร็วกว่า สิบห้า วัตต์ได้แล้ว ไม่ใช่แบบโอ้ สิบห้า วัตต์ตลอดเลย ระบบเสียงนะคะ รุ่นนี้เนี่ยยังมีตัวของ Dolby Atmos เนี่ยให้เราใช้งานกันด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ รุ่นนี้นดุจได้มาเนี่ยไม่มีกล่องนะคะดังนั้นนดุจจะไม่รู้ว่าในกล่องเขามีอะไรบ้างจริงๆดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างในกล่องเนี่ยก็อาจจะต้องเอาตรงไปดูของพี่คนอื่นนะคะ แต่จริงๆถ้าดูนดุจวันนี้เนี่ยก็น่าจะได้คำตอบหมดแล้วแหละว่าตัวเครื่องนี้มันใช้งานประเภทไหนแบบไหนยังไงบ้าง เอาเป็นว่านดุจรุ่นนี้ไม่ถึงสิบเต็มสิบหรอก แต่นดุจให้สักแปดเต็มสิบถึงเก้าเต็มสิบได้สบายมากๆ และนี่คือรีวิวรุ่น Galaxy A สามสิบสอง นะจ๊ะ รุ่น สี่จี นะ คนละรุ่นกับรุ่น ห้าจี ด้วย เออ บางคนบอกว่า สี่จี ตัวนี้น่าสนใจกับตัว ห้าจี อ๋อแสดงว่า ห้าจี อาจจะจูงใจเราไม่ได้ไง สี่จี ตัวนี้นะคะ ลดราคาลงมานิดนึง แล้วได้สเปคจอที่เป็น Full เอช ดี ด้วย แล้วก็ดีไซน์สวยๆแบบนี้ จริง ห้าจี ก็ดีไซน์เดียวกันนี่แหละ อ่ะ คุณผู้ชมลองเลือกดูนะคะว่าชอบแบบไหนมากกว่ากัน คอมเมนต์บอกนะดุดข้างล่างเลยก็แล้วกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้รายการของเราต้องลำลาไปแล้วเจอกันใหม่เทปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับ StepGeek ของเราด้วย เราจะพัฒนาขึ้นไปให้เรื่อยๆ จนคุณผู้ชมนั้นเสพติดช่องเราให้ได้นะ สัญญาว่าจะไม่ดีสุดเจอกันใหม่เทปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า